เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา วันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายพัชรพัชร์ ศรีธัญญนนท์ นายอำเภอบางละมุง สั่งการให้ นายวันชาติ วันพราม หัวหน้ากลุ่มบริหารงานปกครองอำเภอบางละมุง นายคำไพร เหลาแสน เจ้าพนักงานปกครองปฏิบัติการ นำกำลังสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนอำเภอละมุง บุกตรวจค้น แหล่งมั่วสุมเสพยาเสพติด ที่บ้านพักแห่งหนึ่งภายใน ซอยห้วยยายจีน ถนนห้วยใหญ่ หมู่ หก ตำบลห้วยใหญ่ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี เมื่อนำกำลังไปถึงพบบ้านสองชั้น มีคนกำลังมั่วสุมเสพยาเสพติดอยู่ เจ้าหน้าที่ได้แสดงตัวเข้าจับกุมได้ ส่วนบางรายไหวตัวทันวิ่งหนีการจับกุมไปได้ แต่ก็สามารถควบคุมตัวนายปิยพงษ์ อายุ สี่สิบเอ็ด ปี เจ้าของบ้าน และแฟนสาวอายุ ยี่สิบสาม ปีไว้ได้ ตรวจค้นพบอุปกรณ์การเสพยาอยู่ในห้องนอนจำนวนมาก เช่น หลอดแก้ว บ้องดูดควัน ถุงพลาสติกแบบปิดเปิด และไฟแช็ก รวมถึงคราบสารเสพติดตกอยู่ในซองซิปใสแบบปิดเปิด และยังพบยาไอซ์อยู่บนโต๊ะกระจกภายในห้องหนึ่งถุง แต่ผู้ต้องหาใช้จังหวะที่เจ้าหน้าที่เผลอฉีกซอยเทยาเสพติดทิ้ง ระหว่างที่กำลังตรวจค้นอยู่นั้น พบนักเสพขับขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาซื้อยาเสพติด เจ้าหน้าที่จึงทำการควบคุมตัว สามารถจับกุมผู้เสพยาเสพติดได้จำนวน ห้า ราย ซึ่งปฏิบัติการครั้งนี้เจ้าหน้าที่เปิดเผยว่าเป็นส่วนหนึ่งของมาตรการกวาดล้างยาเสพติดในชุมชน เพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับประชาชน พร้อมทั้งเชิญชวนให้ประชาชนร่วมเป็นหูเป็นตา หากพบเบาะแสสามารถแจ้งได้ที่ศูนย์ดำรงธรรมหรือสายด่วน หนึ่งห้าหกเจ็ด ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ถ้าเขาทำอะไรเกินไปเดี๋ยวเขาก็รับผิดชอบในความรับผิดชอบของเขาเองนะ
คุยเป็นการส่วนตัวนะ คุยของใครของมัน ทุกคนต้องรับผิดชอบในส่วนของตัวเอง นะ